สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีบวกลาว วี ไอ พี เนาะ เอ้ย บวกสามัคคี วี ไอ พี ประจำวันที่ สิบ พฤศจิกายน หกห้า นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เก้า หก กับ เจ็ด นะคะ สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า หก เก้า เจ็ด หรือจะจับคู่ก็ได้นะ สี่ หก หก สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ เจ็ด หก หก เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด นะ สามตัวก็ หก เก้า สาม สี่ เจ็ด เก้า หก สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง แล้วก็ สาม เก้า ห้า เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปสามัคคีวี สองก็ห้า สามก็หก สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สอง ห้า สอง หก สอง เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า เก้า หก สาม ห้า สาม สอง ห้า เก้า สอง หก แล้วก็ สาม หก เก้า นะ จับคู่ก็ สอง สาม สาม สอง สอง ห้า ห้า สอง สอง หก หก สอง ห้า หก หก ห้า นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางเด้อ อย่าลืมจับคู่ซื้อด้วยกันนะนี่ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะคะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ